2อุ้ย2เยอะกว่าว่ะ3เฮ้ยไม่ใช่ครับ3ไม่เกี่ยวดิเฮ้ย2เยอะกว่า เพราะแม่งคนเดิมพิมพ์ไง2เนาะโอเค เบิ้ลเลยแล้วกัน มา2ใบสุดท้าย คนดูบอกให้เบิ้ลแล้วก็จัดไปเพราะเมื่อกี้ rate +3มาแล้วคราวนี้+8 rate สุด ไป3 2 1กดเลข2เลย ผู้ไฟ อย่านะขอร้องขอผู้ไฟ BTB ด้วยผู้ไฟหน่อย อิตาลี CB ใครวะเนสตาไม่ใช่มาร์ตินี่ บาเลซี่โอ้ย119ว้าว เอาเรื่อง เฮ้ยก็โอเค เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง ถือว่าได้อยู่ โอเคโอเคแพ็คแบบแสนมาก็เอาเรื่องแล้ว
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนฟัน88